เราทำอะไรครับข้อหนึ่ง
ขั้นแรกก็ จัดรูป โดยการ ใส่ค่าสมบูรณ์เข้าไปครับ
คือข้อหนึ่งเราต้องการทดสอบอะไรครับ ว่าอนุกรมของเราเป็นอนุกรมลู่เข้าแบบสมบูรณ์แบบมีเงื่อนไขหรือลู่ออกใช่ไหม
ครับผม
ก่อนอื่นเราทำอะไรก่อนพิจารณาก่อนเลย อันดับแรกเราใส่อะไรครับ
ใส่ค่าสมบูรณ์เข้าไปใน อนุกรมครับ
เราเกิดอะไรขึ้นเราได้อะไรครับ
แล้ว ก็ ทำการ <chuckles>
เอาสิทำที่เราทำอ่ะใส่ แจกค่าสมบูรณ์ไป
แจกค่าสมบูรณ์เข้าในอนุกรมครับ
ได้
ก็จะได้ ค่าสมบูรณ์ของ-1ยกกำลัง n กับส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ของ n กำลัง6ครับ
ถูกต้องครับ
ครับ เสร็จแล้วก็ take limit เข้าไปก็จะได้
เดี๋ยวยังไม่ได้ take limit เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ลิมิต sum ใช่ไหม
ครับ
ค่าสมบูรณ์ของ-1กำลัง n ได้อะไรครับ
ได้1
ถูกต้องแล้วค่าสมบูรณ์ของ n กำลัง6เราได้
ได้ n กำลัง6ครับ
ทำไมได้ n กำลัง6เพราะ n เป็นจำนวน
เป็น จำนวนนับ
ถูกต้อง
ครับผม
ต่อไปอธิบายต่อไป
ก็เขียนได้เป็น อนุกรม p เท่ากับ6เนี่ยจะเป็นลู่เข้าครับ เนื่องจากว่า p มากกว่า1ครับ
p คือ6 6มากกว่า1ใช่ไหมครับ
ครับผม
หลังจากนั้นไปต่อ
ดังนั้นเนี่ยก็จะได้ sum ของ ค่าสมบูรณ์ -1กำลัง n ส่วน6ส่วน n กำลัง6เป็นอนุกรมลู่เข้าครับ จะได้ อนุกรม sum -1กำลัง n ส่วน
6
n กำลัง6เป็นลู่เข้าแบบสมบูรณ์ครับ
ถ้าสมมติว่าตรงนี้มันไม่ใช่ลู่เข้าอ่ะเราต้องทำอะไรต่อไหม สมมติว่ามันเป็นลู่ออก
เรโช
เราอาจจะต้องทำต่อใช่ไหมครับ
ต่อ
แล้วก็ใช้วิธี